จัดไปพ่อ จะแซ่บเลยเด้อ อย่าบอกได้ว่าใส่น้ำปลาค่ะ โอ้แต่แซ่บแฮง
กะเพรากุ้ง กะเพรากุ้ง
ใส่พริกหยวกลงไป
ใส่พริกหยวก
พริกหยวกหน่วยใหญ่แฮงเนาะ อุ้ยหอมค่ะพี่น้อง
ผัดกะเพราใส่น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกบ่
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนี่ เล่นมุกวะเนี่ย วางลง ใส่น้ำตาลลงไป ชูรสลงไป นี่จังปลาแดก
ของแท้
ของแท้ค่ะพี่น้อง
ของแท้ ไม่ใช่ของปลอม ต้องใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดก
แนวขาดบ่ได้ โอ้ แต่แซ่บบ่
ผัดกะเพราใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า
นี่อ่ะ ใบกะเพราลงไป
เอาลงไป แดดก็ฮ้อนฮ้อน ค่ำมา ยามมื้อเช้าพุ่นหนาว
ยามมื้อเช้าหนาว งงแฮง
สวยมากพุ่นฮ้อน เมืองหลาย เมืองไทย ซิมเบิ่งนะลูก
เป็นไงพ่อ ผ่านปะ
มันผ่านอยู่ ผ่านไปทางพุ่น ทางบ้านไทยเมืองพุ่น
เยี่ยมค่ะพี่น้อง หนูซิมแล้วแซ่บ เลิศ
ผัดกะเพรากุ้งครับ ผัดกะเพรากุ้งตัวใหญ่
รั่วแท้
ผัดกะเพรากุ้งตัวใหญ่ๆ ครับ แซ่บ
แซ่บนำกันค่ะ
ๆ จัดมา
แซ่บ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เรียบร้อยครับ ผัดกะเพรากุ้ง
ก็ไม่ถืกหัวไหม ไม่ได้แซ่บปะ
ไม่ บ่แซ่บเลย คนอื่นละเอียดอยู่
โอ้ย